อ้าว
อ้าวโห
เรากลับไม่ได้นัดมาแต่นัดมา
สุดยอดเลยฮะ
<laughs>
อยากนั่งมานานแล้วนะคันนี้
ก็ถึงเราจะเอา i7 มาแต่วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิว i7 กัน เพราะว่า
อ๋อจะมาทำอะไรครับ
คุณผู้ชมเขาอยากดูเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้า
อ่า
ใช่แล้วครับก็ต้องสวัสดีกันก่อนครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ผมพัฒนภัทรครับ
คิวยุทธวิชัยพนุมาตรครับผม
ครับในวันนี้เราจะมาตามหาสิ่งที่คุณคิวต้องการเพราะได้ข่าวว่าคุณคิวกำลังได้รับรถไฟฟ้าแห่งยุคคันหนึ่ง
อ่า
สุดยอด
ตัวรถเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่เพียงแต่ว่าพอรับรถมาแล้วใช่ไหมมันก็จะต้องมีในเรื่องของตัว Home Charger ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มีการเปลี่ยนตัวมิเตอร์ไปแล้ว
เตรียมพร้อมแล้ว
มีการเปลี่ยนมิเตอร์ไปแล้วว่าเป็น30/100แต่ว่ายังไม่ได้ใช้ไฟ3เฟส
ครับ
ทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือว่าตัว Home Charger เนี่ย ควรจะเลือกเป็นแบบไหนดีเพราะว่านอกเหนือจากยี่ห้อของตัวรถแล้วเนี่ยมันก็มีขายกันตามท้องตลาดเยอะแยะมากมายเลย
อ๋อคือคุณมีหลายบ้านว่างั้นเถอะจะไปติดหลายบ้าน
ไม่ใช่มีบ้านเดียวบ้านเดียวก็พอ
อ๋อ
นี่จะมาถามพี่พัฒน์ว่าอ่ะ
ครับ
ควรจะเลือกแบบไหนดีแบบไหนที่จะเหมาะกับไลฟ์สไตล์การใช้งานแบบผมเออ
ครับผมแล้วก็รวมถึงเรื่องของประสบการณ์การใช้รถไฟฟ้าต่างๆนานาเนาะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้รถไฟฟ้ามาปีกว่าจริงๆก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นมือใหม่ น้อยๆเนาะ
ใช้มาแค่ปีกว่าครับคุณผู้ชมแต่ว่าวิ่งไปแล้วครับประมาณครึ่งแสน
<laughs> แหมเราก็ต้องทดสอบบ้างเพราะว่าเรียกได้ว่าภายใน1ปีที่ผ่านมาเชื่อไหมคิวเหมือนคนละประเทศกันเลย infrastructure เรื่องการชาร์จสถานีชาร์จจาก10กว่าตู้ทั่วประเทศตอนนี้โอ้โหมีเป็นพันตู้
<laughs> อ๋อ อืม อ่า จริงเหรอ ครับ อืม
วันนี้เนี่ยเราได้รับโอกาสที่ดีจากทางเดลต้า
ครับ
ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผู้ให้บริการเรื่องของโซลูชันสถานีชาร์จรถไฟฟ้าใครที่ใช้รถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
Plug-in Hybrid BEV
อ
ต่างๆเนี่ยื ต้องเคยผ่านตู้ชาร์จของเดลต้ามาแล้วนั้นคือหลายเจ้าของผู้ให้บริการชาร์จของบ้านเราเนี่ยใช้บริการเดลต้าด้วย
ม ครับ อ๋อ
นอกจากเรื่องของความเสถียรและความทนทานเรามาดูกันว่า
ครับ
Product Line ของเขามีรุ่นไหนกันบ้างและมีรุ่นไหนที่จะเหมาะกับคุณคิว
อืม
จะเอาตู้ DC ไปตั้งที่บ้านเลยไหม
เออ เงินถึงหรือเปล่า <laughs> เออเผื่อจะมีหลายคันเดี๋ยวไปลองดูดีกว่าว่ามันคือมันเยอะมากเอาจริงๆในมุมมองผมอ่ะไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้มากเพราะมันก็ใหม่นะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้พี่พัฒน์เป็นคนช่วยแล้วกัน
เพื่อจะมีหลายคัน ครับ เอาก็
ว่าแบบไหนดี
ยินดีครับ
วันนี้พี่พัฒน์จะพาผมไปที่ไหน
ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปที่ตึก Enco ครับหรือว่า Energy Complex
อ่ะโอเค
ตรงนั้นเนี่ยตู้ของ Delta เนี่ยเขาวาง
อืม
product ของเขาไว้หลายรุ่นเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละตู้เนี่ยเขามีหน้าตายังไงแล้วรุ่นไหนจะเหมาะบ้าง
โอเคได้
ก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมและน้องคิวออกเดินทางกันเลยครับ
ครับ
ไป
สิ่งแรกเลยที่อยากจะ ถามพี่พัฒน์เลยก็คือว่าใช้งานมา 1 ปีก็หลายหมื่นโลอยู่เนาะ
ใช่ก็ <laughs> ครับ
เจอปัญหาอะไรบ้างอะ เล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆปัญหาหลักๆก่อนหน้านี้มันคือปัญหาว่าสถานีชาร์จมันน้อย
ครับ
ด้วยความที่ว่าสถานีชาร์จมันน้อยเนี่ยเราก็ต้องอัดแบตเตอรี่ให้เต็ม 100% ทีนี้หลักการของการชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงเท่าไหร่ยิ่งชาร์จช้าเท่านั้นเช่นสมมติว่าเราชาร์จที่เปอร์เซ็นต์ประมาณ 10% ถึง 40% เนี่ยในเวลาแค่10นาทีเนี่ยอาจจะชาร์จจาก 10 ถึง 40% ได้เลยนะ
อ่า
แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มช้าลงช้าลงช้าลง
จนมันไม่คุ้มที่จะรออะเนาะ
จนไม่คุ้มที่จะรอใช่เป็นเรื่องของการจัดการความร้อนเพื่อให้ตัวมันเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยเนาะ
เออ save แล้วการที่มันมีตัว charger เพิ่มขึ้นตามต่างจังหวัดหรือหัวเมืองต่างๆเนี่ยมันช่วยให้การใช้งานมันสะดวกขึ้นมากน้อยแค่ไหนพี่พัฒน์
ปริมาณหัวชาร์จประชากรหัวชาร์จเนี่ยจริงๆแล้วถ้ารวม AC ไปแล้วเนี่ยก็เป็นหมื่นจุดแล้วล่ะในบ้านเราเรียกได้ว่าใช่ขึ้นเยอะมากตามศูนย์การค้าก็มีคาเฟ่ก็มีโรงแรมที่เราไปพักปลายทางหลายๆที่ก็มีหรือแม้แต่หัวชาร์จ
ขึ้นเป็นดอกเห็ดเลย
DC เนี่ย
อืม
ที่เป็นหัวชาร์จเร็วจากเดิมเนี่ยระยะจะมีทุกๆ200กิโลเมตรตอนนี้อยู่ที่ประมาณ50กิโลเมตรสำหรับเส้นทางหลักเท่านั้นเอง
อืม ครับจริงๆผมว่าเรื่องนี้ก็ต้องให้เครดิตละกันคนที่ซื้อรถ EV ไปใช้เพราะว่าจำนวนรถ EV ที่มันมากขึ้นเนี่ยมันก็ช่วยให้บางคนที่เขาอยากจะทำธุรกิจหรือคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์อยู่แล้วเนี่ยกล้าที่จะลงทุนในส่วนของสถานีชาร์จเพิ่มขึ้น
ถูกต้องเลยครับ
เรื่องนี้มันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับตัวเดลต้า
อ่า
ด้วยที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ ถ้าพี่พัฒน์เล่าให้ฟังคร่าวๆก็คือว่าเขาจะมีตัว charger ทั้ง AC แล้วก็ DC ให้เลือกสรร
ใช่ ใช่
ไม่ใช่แค่สมมุติว่าเราอยากจะใช้ซื้อไป1อัน1แท่นสำหรับใช้ที่บ้านแต่สำหรับคนที่แบบอยากทำธุรกิจนี้ก็สามารถแบบ
ครับ ใช่
ซื้อไปได้ด้วย
เพราะว่าโซลูชันของทางเดลต้าเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการชาร์จ AC DC อย่างเดียวแต่เขามีเรื่องของโซลูชันด้วยที่จะออกแบบมาสำหรับในเชิงธุรกิจ
อืม ครับ
สมมุติว่าคุณคิวเนี่ยครับจะทำบริษัทคิวสุกี้จำกัดตีคิวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
อยากจะต้องมีรถ fleet ไฟฟ้ากระบะสัก50คัน
อืม
เดลต้าเขาออกแบบให้
อ๋อ
มีสถานีชาร์จส่วนตัวส่วนตัวคุณสามารถจัดการได้เลยเพียงแต่ว่าวันนี้ที่เราไปดูเนี่ยเราก็จะได้ดู Product Line ต่างๆที่ทางเดลต้าเขามีไม่ว่าจะเป็นตู้ AC
ครับ
แบบขนาดเล็กตามบ้านหรือว่าตู้ AC แบบที่เราไปเห็นตามศูนย์การค้าหรือจะเป็นตู้
อืม
DC ที่เขาใช้งานจริงๆที่ตึก Enco เพราะตึก
อา
Enco เนี่ยต้องบอกว่า DC ไม่ได้ใช้แค่รถเก๋งอย่างเรา
ครับ
รถบัสที่เขาใช้เป็นหลายคันตรงนี้
อ๋อใช้ในภายใน
ใช่เขาก็ใช้รถไฟฟ้าในการที่จะชาร์จแล้วก็มีระบบ DC Charger ในการที่จะ
อืม
รองรับการให้บริการตรงนี้ด้วยเช่นกัน
อืม
เป็นไงครับ
เอาละอ๋อ
ตรงนี้แหละครับนี่ใช่เราพร้อมเปิดพร้อมชาร์จแล้วเดี๋ยวคิวใช้หัวชาร์จได้เลยครับ
หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อโอเค
อันนี้ก็เป็นตู้ DC ของ Delta เขาเหมือนกัน
ครับ
เนาะ
ชึบ
แต่ที่นี่เขาจะพิเศษหน่อยเพราะว่าถ้าปกติเราต้องสแกนชาร์จที่นี่กดชาร์จได้เลยเริ่มชาร์จได้เลย
อืม อ๋อเหรอ
เขาเป็นแบบ auto
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้เป็นพื้นที่เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ demo ของทาง Delta เขา
อืมก็คือเอาไว้ชาร์จในส่วนของรถ EV ภายในองค์กรเขา
ใช่ แบบ DC ซึ่งตู้นี้ไซส์นี้เนี่ยสามารถรองรับได้ถึง
อ๋อ
200 กิโลวัตต์
โห
นะอันนี้เนี่ยก็คือเขาเอามาสาธิตให้ดูแหละเพราะว่าเขาบอกว่าเพียงแค่เพิ่มตัว
อืม
power module เข้าไป
ครับ
จะเอาตู้แบบนี้ไปไว้ที่บ้านไหมครับ
ได้นะไม่ติด
อ๋อได้อยู่ใส่ได้อะไรได้แต่ว่า
เออ มันดูอลังการดี
เรากลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันดีกว่าครับ
โอเคนี่คือสิ่งที่เราตามหาเหรอ่
นี่ ใช ตัวนี้แหละครับเห็นทรงแบบนี้คุ้นเคยว่าเป็นรุ่นเดียวกันกับที่ไปอยู่ตามห้างนั่นคือ
เออ อืม
Delta A4 Max
โอ้
ใช่ ตัวนี้เป็นตู้แบบType 2 นะครับผมแล้วก็รองรับเริ่มต้นแบบ
หน้าตาแบบนี้เลย
Single Phase ได้ที่ 7 กิโลวัตต์
อืม 7 กิโลวัตต์อันนี้อ๋อ 7 กิโลวัตต์
ครับ ซึ่ง ใช่ตรงนี้ก็รับไฟ Single Phase แต่ถ้าเกิดว่าจะขยายไป 22 กิโลวัตต์ก็เป็นไซส์นี้เหมือนกันนั่นแหละ
หน้าตาแบบนี้เลย
ไซส์นี้เลยหน้าตาแบบนี้เลยื
อ ม
ฟังก์ชันเดียวกัน
อ่ะไหนไปลองดู
ได้เลยครับนี่
อันนี้เลยใช่ไหม22กิโลวัตต์
แล้วเราจะเดินมาทำไมเนี่ย
หน้าตามันเหมือนกันเลยนะครับ
<laughs> ต่างกันแค่ป้าย ซึ่งถ้าเกิดว่าเวลาเราไปชาร์จเนี่ยเราก็ต้องสังเกตในตัวแอปพลิเคชันเขาก็จะระบุไว้นะว่าตู้ไหนเนี่ยเป็น
ก็ อืม ครับ
7 กิโลวัตต์หรือ
อืม
22 กิโลวัตต์ อย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดว่ารถทั่วไปเนี่ยก็จะชาร์จได้แค่ 7 กิโลวัตต์นั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถที่สามารถรองรับกำลังไฟได้
อืม
11 กิโลวัตต์ 22 กิโลวัตต์ก็เลือกตู้แบบนี้
ครับ ก็แล้วแต่เนาะบางทีบอกว่าโอเครถรับได้แค่นั้นอาจจะเอาแค่7นะบางทีถ้ารถรับได้มากก็เอา22ไปเลย
ใช่ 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 แบบนี้ไปเลย
เออเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ22ก็ไปชาร์จรถที่รับได้7ได้แต่มันก็จะเข้าแค่7
ใช่แล้ว ใช่แต่
อ่า ครับ
ตามบ้านไฟ single phase ส่วนใหญ่จะรับได้แค่ 7 กิโลวัตต์เท่านั้น
อ่าโอเค
ใช่ครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาตู้แบบนี้ไปยังไงเนี่ยต้องเดินสายไฟเพิ่มนะ
อืม
ติดมิเตอร์เพิ่มเพราะต้องขอมิเตอร์ใหม่เป็นมิเตอร์แบบ3 phase 3 phase เนาะเสร็จปุ๊บก็ต้องเดินสายไฟ
อืม ครับ
5 เส้นมาต่อตรงนี้แบบนี้
อืม
นะครับผมดังนั้นเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของการเดินสายไฟอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมมาก็ลองพิจารณาดูเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนก็อาจจะซื้อไซส์
อืม อืม
22 กิโลวัตต์ไปเผื่อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินสายไฟเปลี่ยนรุ่นรถเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถรองรับได้ก็ค่อยๆขยับขยาย
ครับ อืม อาเพราะฉะนั้นอย่างบ้านผมเอง
ใช่
ที่ยังไม่สะดวกใจจะขุดพื้นใหม่ยังไม่พร้อมจะเดินไฟ3เฟสก็ใช้แบบนั้นไปก่อน
ใช่ อ่า ครับหรือจะเอาแบบนี้ก็ได้เผื่ออนาคตเดิน
อืม อ๋อก็ได้เหมือนกัน
เพราะแต่ก็จะรองรับได้แค่ 7 กิโลวัตต์นะจะไม่ได้ไปถึง
อืม
22 กิโลวัตต์
อ๋อโอเค
ครับ
เนาะหน้าตาเหมือนกันเลยเห็นไหมแล้วก็ตัวไฟสายไฟอาจจะเพิ่มขึ้นมา
เหมือนกัน สเปคเหมือนกัน หนาหน่อย
อืม
นะครับผมซึ่งอย่างที่บอกทรงนี้เนี่ยเป็นทรงที่เราจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเพราะว่าที่ตามศูนย์การค้าใหม่ๆตอนนี้ติดเนี่ยเรียงเป็นตับเลยเป็น 10 ตู้เลย
อืม ครับ อาเป็นรุ่นเดียวกันว่างั้นอืม
รุ่นเดียวกันเลยครับซึ่งถ้าเกิดว่าใกล้ๆแถวนี้ก็มีตรงลาดพร้าวนี้เอง
อ๋อไปลองดูกันไหม
ป่ะ
ไป
ไปลองดูกัน เวลาเราไปใช้ที่ห้างอ่ะเราก็ต้องจองหัวชาร์จทีนี้ก็ดูนิดนึงว่าจุดที่เราไปจองเนี่ยเป็น7กิโลวัตต์หรือ22กิโลวัตต์สมมุติว่าเราใช้รถที่รองรับได้7กิโลวัตต์แต่เราอยากชาร์จเร็วๆเราไปที่22กิโลวัตต์ก็ไม่มีผลอะไร
ครับ
เพราะสุดท้ายแล้วถึงจะเสียบหัว22กิโลวัตต์กำลังไฟที่จ่ายก็จะรับได้แค่7กิโลวัตต์เท่านั้นเอง
อื ก็เป็นการป้องกันให้ถ้าสมมติว่ารถของคนที่เขาชาร์จได้มากกว่าก็จะไม่ได้เสียโอกาสในการชาร์จเร็วตรงนั้นไป
ใช่เรียกได้ว่าเลือกหัวชาร์จให้ตรงกับรุ่นของรถของเราดีกว่าเผื่อสิทธิ์ให้รถที่เขาสามารถชาร์จ
อืม
3 phase หรือชาร์จได้สูงสุดถึง22กิโลวัตต์เนี่ยใช้ไปก่อนดีกว่า
อ๋อ
เนาะจะได้ไม่กันสิทธิ์คนอื่นเขาหรือว่าจะได้ไม่ต้องมาคอยรอโอ๊ยทำไมหัว22เต็มต้องชาร์จแต่หัว7กิโลวัตต์ชาร์จช้าเหลือเกินจริงๆชาร์จได้เท่ากันจ้ะพี่
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะต้องคำนึงถึงคือค่าใช้จ่ายในการชาร์จ
ครับ
อย่างที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยเราจะคุ้นเคยกันว่ากิโลวัตต์ละ7บาท8บาท9บาทอันนี้เรียกว่าเป็น
อืม
by unit หรือว่าค่าไฟฟ้าต่อหน่วยแต่การใช้งานตามศูนย์การค้าเนี่ยก็จะมีปัจจัยอื่นๆเพิ่มเข้ามาเช่นปัจจัยเรื่องเวลา
ครับ อา
เราจอดชาร์จนานแค่ไหนบางทีเขาก็จะคิดเป็นรายชั่วโมงบางที่ก็จะคิดเป็นรายนาทีหรือบางที่เราต้องเหมาไปก่อนเราต้องจ่ายค่าจอดล่วงหน้าไปก่อน
อา อืม
จองช่องไปเลย
การพวกชาร์จแช่
ชั่วโมง ใช่จองช่องไปเลย5บาท10บาทต่อชั่วโมงก็ว่าไปหรือบางเจ้าถ้าไม่เอาออกตามเวลาก็จะมีค่าปรับเพิ่มเติมไปอีกด้วย
อืม
ซึ่งค่าปรับตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราแค่ถอดออกหัวชาร์จออกเราก็ไปคุณอยากใช้ซ้ำอีกปะล่ะ
อืม
ถ้าคุณอยากใช้บริการเขาอีกอะถ้าคุณไม่ไปจ่ายค่าปรับอะคุณก็กลับมาใช้ไม่ได้อีกนะ
อืมเออแล้วผมเห็นของเนี่ยตามศูนย์การค้าเนี่ยที่เขาจะมีตัวที่กั้นด้านล่างตัวรถเนี่ย
จะเอาลงได้ก็ต่อเมื่อผู้ใช้บริการเนี่ยปลดล็อกผ่านแอปพลิเคชัน
อ๋อ
อันนี้มันก็จะผูกกันกับหัวชาร์จที่เราใช้ตรงกันนี่แหละสมมติเราจองหัวชาร์จหมายเลข 5เราก็ต้องไปเข้าเอาปลดล็อกตัวกั้นรถหมายเลข5ลง
ครับ อ๋อ
ประมาณนี้จริงๆมีจุดสังเกตอีกอย่างนะคิว
ครับ
คือถ้าเกิดว่ารถเราเนี่ยสามารถรับกำลังไฟได้เยอะๆ
อืม
เนาะเป็นรถยุโรปรถอะไรที่มันสามารถรับกำลังไฟได้เกิน 7กิโลวัตต์ถ้าเราเลือกช่องไปเข้าช่อง22กิโลวัตต์อย่างเงี้ยเราก็จะได้รับกำลังไฟที่เต็มประสิทธิภาพ
อา อืม อืม
มันก็ยิ่งดีเลยถ้าเกิดว่าหัวชาร์จนั้นเนี่ยเป็นแบบ time base
ครับ
คิดตามเวลาเท่ากับว่าในเวลา1ชั่วโมงเท่ากันเนี่ยเราจ่ายเงินเท่ากันแต่เราก็จะได้กำลังไฟเยอะกว่าหลายเท่าเลยใช่
อา แต่ว่าได้ไฟเยอะกว่า อ๋อเออๆๆๆก็เป็นจุดที่ต้องสังเกตเนาะเพื่อให้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปเนาะ
ใช่หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบคิดตาม
อืม
unit เนี่ยเราก็จะจ่ายค่าไฟตาม จำนวนที่เราใช้จริง
ครับ
ก็ข้อดีก็คือเราก็จะใช้ได้เต็มเร็วขึ้นเนาะจริงไหมเป็นไงบ้างครับคิวสำหรับการชาร์จ
อา
AC DC พอจะเลือกได้ไหมครับว่าจะเอาตู้แบบไหนไปติดตั้งที่บ้านละ
สำหรับผมก็อาจจะจบกับตัว Delta AC Max
ครับ
นะอย่างที่ผมบอกไปคือผมว่าข้อดีมันคือการขยับตัวสเปคได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนแค่สายไฟ
อืม อ่า
เออตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ก็คือ กะจะเอารถที่รับ AC ได้เยอะ
ประมาณนั้นครับอืม
ครับผมก็เรียกได้ว่าทางเดลต้าเนี่ยเขาก็มี โซลูชันของ Product ที่ตอบสนองตั้งแต่ AC หรือจะเอาเป็น DC ในบ้านเล็กๆเนาะเผื่อว่าอยากจะชาร์จเร็วๆหลายๆคันนะครับ
อืม
25 กิโลวัตต์ขึ้นไปตรงนี้เนี่ยก็มีรองรับเช่นเดียวกันครับ
ครับ เออแต่ก็ไม่แน่นะในอนาคตอาจจะติด DC ก็ได้
อืม อา
ติด่ขิงติดขาอะไรก็ว่าไปบางทีนะ
ผมอยากทำร้านกาแฟไง
อ่า
ลูกค้าปุ๊บจุดขายจอดตรงนี้ชาร์จเต็มชาร์จแล้วชิมเนาะ ecosystem ของการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยจอดตรงไหนก็ต้องใช้เวลาตรงนั้นอย่างน้อยๆก็
อืม
10-20 นาทีเลยนะ
อืมครับ
เนาะเป็นโอกาสในการขายนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมของ Delta Charger สามารถดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของทาง Delta เลยครับ
ใช่ซึ่งเราจะขึ้นลิงก์ไว้ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ
ครับผม
เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ณภัทรมากๆเลยนะครับที่มาเขาเรียกว่าอะไรให้ความรู้แล้วก็ช่วยแนะนำเนาะในการที่จะเลือกตัว
ครับผมยินดีครับ ครับ
Home Charger ในการที่จะติดตั้งสำหรับตัวผมเอง
ครับ ครับ
เนาะ
จะขอบคุณกว่านี้ถ้าเกิดว่าคุณคิวให้เอารถใหม่มาให้ผมลองขับด้วย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ตรงนี้นะครับนั่นคือ On Ion Charger ของบริษัทอรุณพลัสครับ
นอกจากนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะ BMW Thailand
ครับ
นะครับสำหรับรถไฟฟ้าสวยๆหรูๆล้ำๆหน้าตาดุๆคันนี้ด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็พี่ณภัทรก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีสาระความรู้อะไรเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าหรือมีทริคมีอะไรต่างๆมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ยก็โปรดติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับพี่ภัทร
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้นำไหมฮะรถระดับท่านผู้นำนะฮะนี่ระดับรถเอเปกเลยนะฮะ
อืม